การดำรงชีวิตอยู่ในสังคมถือเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนปกติทั่วไป แต่ในอีกมุมหนึ่งของสังคมยังมีผู้พิการทางสติปัญญาที่อยู่ร่วมกับเรา โดยไม่สามารถช่วยเหลือตนเองในทักษะขั้นพื้นฐานได้ หากจะประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองก็เป็นเรื่องยากยิ่ง รวมทั้งโอกาสทางสังคมก็ยังด้อยกว่าผู้อื่น การที่จะทำให้ผู้พิการทางสติปัญญาได้ศึกษาและเรียนรู้ ถือเป็นวิธีการที่ซับซ้อนกว่าคนทั่วไป จะทำอย่างไรที่จะช่วยพวกเขาให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ คำตอบอยู่ที่นี่ โรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลค่ะ โรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูล จังหวัดลพบุรี เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาตามหลักสูตร ที่สอดคล้องกับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา จนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลได้รับมอบหมายภารกิจจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก เพื่อให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเขาเองได้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมครับ
หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูล แบ่งออกเป็น 6 ทักษะพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ใช้เวลา 12 ปี โดยแบ่งเป็น 6 ปีแรก เป็นการเรียนรู้ทางวิชาการเบื้องต้น และเน้นในทักษะการดำรงชีวิตในเบื้องต้นพึ่งพาตนเองได้
ทุกคนพัฒนาการได้ค่ะ ดูแบบว่ามาแรกๆนี่ดูเหมือนเขาทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราสอนเขาซ้ำๆทุกวันทุกวันทำให้เขาทำกิจกรรมให้เขาทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเขาสามารถพัฒนาการได้ค่ะ
ในหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน 6 ปีหลัง เน้นในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพตามความต้องการ และตามศักยภาพของนักเรียน มีกระบวนการฝึกอาชีพในรูปแบบต่างๆ ที่สัมพันธ์กับความสามารถและเกี่ยวข้องกับชุมชนของเด็กเอง โดยมีขั้นตอนที่ลงลึกถึงรายละเอียด เพื่อดึงเอาศักยภาพที่มีอยู่ออกมาใช้ได้อย่างเหมาะสม และเต็มศักยภาพ
อ๋อพัฒนาการทุกวันนี้ดีขึ้นสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทานข้าวเองได้หาอาหารทานเองได้ถ้าอยากทานรู้ว่าสิ่งไหนที่ตัวเองชอบ
รู้สึกตอนนี้รู้สึกว่าตื้นตันใจมากค่ะที่เห็นลูกตัวเองรู้จักพัฒนาขึ้นดีขึ้นนะคะ ตื้นตันใจมากค่ะ
พอเอาลูกเข้ามาเรียนแล้วมีความรู้สึกว่าประทับใจ เพราะครูค่อนข้างจะดูแลดี แล้วก็ใส่ใจในทุกเรื่อง คือ อะไรที่เราไม่คิดว่าคุณครูเขาจะสอนลูกเราเนี่ยเขาก็สอน
หลังจากที่ได้ทดลองฝึกงานในโรงเรียนแล้ว ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดโครงการทดลองจ้างงาน โดยจัดหาสถานที่จริงให้นักเรียนได้ปฏิบัติงานจริง โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน
คือเราสร้างความเข้าใจให้เขารู้สึกว่า เด็กเหล่านี้มีคุณค่า เขาไม่ใช่ สิ่งที่ จะพัฒนาไม่ได้ เขาเป็นทรัพยากรบุคคลที่สามารถพัฒนาได้ แล้วก็ถ้าชุมชนให้โอกาสของเขา นะครับในเมื่อเราสร้างความเข้าใจอันนี้ทำให้ชุมชนเข้าใจเราเข้าใจเด็กของเราเขาก็มาให้ความร่วมมือมาร่วมสนับสนุนมาร่วมให้โอกาสให้สถานที่ฝึกงานรับซื้อผลิตภัณฑ์ของนักเรียนของเราไป
นี้เราก็มีนโยบายให้เด็กได้มาฝึก เรียนกับที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลป่าตาลของเราเพื่อจะให้เขามีความรู้ มีทักษะ เทียบทันกับผู้ที่คนอื่นเขาที่เขาไม่ได้พิการ
ถ้าเกิดเราไม่ให้โอกาสเด็ก เด็กจะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำงานนะฮะเราก็คิดว่าถ้าเราให้โอกาสเด็กเนี่ยเด็กจะได้ทำงานฮะแล้วจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วเด็กก็ การเรียนรู้ของเด็กเนี่ยจะทำให้เด็กเก่งขึ้นใช่ไหมฮะเหมือนคนทุกคนเนี่ยฮะถ้าได้เรียนรู้ได้ฝึกงานก็จะเก่งแต่ถ้าไม่ได้เรียนรู้ก็ไม่มีโอกาสเก่งเลยฮะ
เราควรจะให้ความสนใจกับเขาและให้โอกาสเขาเพื่อเขาจะไป ประกอบอาชีพเวลาเขาโตนะคะ
คือถามว่ารังเกียจกลัวไหมไม่กลัวมันจะทำอะไรเสียหายจะรังเกียจกันได้ยังไงในเมื่อคนเหมือนกันเพราะว่าในทีมงานผมเนี่ยผมก็จะบอกให้เราพี่เขาดูแลน้องเป็นพี่เลี้ยงให้น้องเขาตรงไหนเขาทำไม่ดีก็เรียกเขามา มันก็อยู่มาเป็นปีแล้วอ่ะก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
โรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูล บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม โดยดำเนินการจัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมอาชีพเด็กพิการทางสติปัญญา บริหารการจัดการและจัดหาทุน เพื่อสนับสนุนโครงการต่างๆของโรงเรียน เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กนักเรียน
หลวงพ่อมองอย่างนี้ว่าเด็กๆเหล่านี้ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะฝึกหรือว่าพัฒนาเขาให้ไปถึงจุดหนึ่งที่เขาจะ พึ่งพาตัวเขาเองได้ตลอดชีวิตนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นหลวงพ่ออยากจะฝาก ผู้คนในสังคมโดยเฉพาะองค์กรที่มีกำลังที่จะส่งเสริมสนับสนุน โอกาสให้กับเด็กๆเหล่านี้เนี่ยช่วยกัน นำโอกาสเหล่านั้นมาสู่เด็กด้วยเพราะว่า เด็กแต่ละคนนั้นจะมี ความสามารถหรือมีทักษะที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าหากว่าองค์กรไหนที่มี เรียกว่ามีงานนะมีงานที่เหมาะสำหรับเด็กๆเหล่านี้เนี่ยหลวงพ่อก็อยากเจริญพรว่า ขอโอกาสเหล่านั้นมาให้กับเด็กๆเหล่านี้บ้างเพื่อให้เขาได้มีชีวิตที่อยู่กับพวกเราอย่างเป็นปกติสุขในสังคมได้ต่อไป
เปิดแล้ว เดี๋ยวขอเชิญ
เราอธิบายว่า เราไม่ได้มาแบบว่าเราต้องมาสงสารคนพิการอะไรอย่างที่ท่านถามมาเนี่ยนะ เราต้องการเห็นเด็ก คนหนึ่งเนี่ย ที่เขาสมองสติของเขาปัญญาของเขาไม่เท่าเทียมเนี่ยมีอาชีพทำงานไปเลี้ยงตัวเขาได้นะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นภาระให้กับสังคมให้กับผู้อื่นนะคะ
ความช่วยเหลือจากโรงเรียนและโอกาสทางสังคม เป็นสิ่งที่จะช่วยนำพาให้เด็กพิการทางสติปัญญา สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเอง เติมเต็มคุณค่าของชีวิต และอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
จากประสบการณ์ที่ผมมาเป็นผู้บริหารที่นี่นะครับแล้วก็ได้ทำการศึกษาวิจัยเราก็พบว่าปัจจัยที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนำไปสู่การที่เด็กสามารถ มีอาชีพได้ แล้วก็อยู่ในสังคมได้ทำงานได้เนี่ยเราพบว่า ตัวผู้บริหารเองเนี่ยต้องใช้ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่กล้าทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ นะครับประการที่2ก็คือต้องจัดหาทรัพยากรทางการศึกษาเนี่ย ให้ครบให้พอเพียงเพื่อบุคลากรก็จะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประการที่3เราต้องพัฒนาบุคลากรของเราหรือครูของเราเนี่ยให้เป็นครูมืออาชีพสามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างแท้จริง แล้วก็ประการที่4เราต้อง เตรียมความพร้อมพัฒนาศักยภาพเขาแล้วก็ฝึกอาชีพอย่างเป็นระบบ มีการไปฝึกงานจริงมีการทดลองการจ้างงานจริงๆจึงทำให้เขาได้สามารถทำงานได้ แล้วก็อีกประการหนึ่งซึ่งถือว่าสำคัญก็คือหลักสูตรต้องสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของเขา ที่ทำให้การเรียนการสอนเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และประการสุดท้ายซึ่งถือว่าสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการที่เราได้รับความร่วมมือจากชุมชน ทำการสร้างศูนย์ส่งเสริมอาชีพในโรงเรียน แล้วก็มีการตั้งมูลนิธิขึ้นมารองรับเพื่อที่จะทำให้การดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมอาชีพเนี่ย เป็นไปอย่างเป็นรูปธรรมและก็มีประสิทธิภาพสามารถรองรับเด็กที่ไม่สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้เนี่ยทำงานอยู่ในโรงเรียนมีผลิตภัณฑ์ของนักเรียน สามารถทำงานทำให้ชีวิตเขามีคุณค่าขึ้นครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะกล่าวถึงก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จลงได้เนี่ย เราได้รับความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงจากชุมชน ทุกภาคส่วนในลพบุรีเป็นอย่างดีทำให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จครับ